ดีจ้าทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการหาเงินเกมนี้นะ มีน้องๆหลายคนอะไลฟ์ถามผมมา เนื่องจากในไลฟ์อะ น้องๆหลายคนอะแชทมาเยอะมาก บางทีผมก็ตอบไม่หมดจริงๆ ไหนจะแชทมีปัญหาอีกต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆด้วยครับ เรื่องการฟาร์มเงินเนี่ย สำหรับ ช่วงต้นเกมทุนไม่ค่อยเยอะเนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นเบ็ดคาร์บอน มันขายอยู่ตรงที่ขายปลาเกาะแรกเลย นี่ก็จะเปิดมาอยู่ที่เกาะแรกนะครับ <coughs> นี่เราเดินตรงมาเลย นี่ที่ขายปลาใช่ไหม นี่ดูนี่เลยเบ็ดคาร์บอน สเปคของมันก็ จะมีประมาณนี้เลยครับ ข้อดีของมันเลยก็ หนึ่งมันลบแค่ ตัว speed ตัว speed ก็คือ ปลาที่เราตกลงไปเนี่ย การล่อเหยื่อเนี่ย มันจะได้ไวขึ้น คือปลามันจะไวขึ้นเลยประมาณนั้นอ่ะ มันลบแค่ 10% แล้วก็ luck ก็คือโชค จะเพิ่ม 25% ซึ่ง มันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อย แต่มันก็พอทดแทนได้ control ก็คือช่องปลาที่เราตกอะครับ จะเป็นตามรูปที่ผมเปิดให้ดูเลย ก็คือช่องเนี่ยมันจะบวกประมาณ 0.05 ช่องมันจะใหญ่ขึ้นมาประมาณนิดนึง เมื่อเทียบกับเบ็ดที่ไม่บวกช่องเลย เป็น ค่า control 0อะไรประมาณนี้ อ่ะ เรามาต่อกันที่ Resilience ของมันจะบวก 10% ซึ่ง Resilience เนี่ยมีผลนะครับสำหรับคนที่ตกไม่เก่ง มันจะเป็นเหมือนแบบค่าความยืดหยุ่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือลดโอกาสที่ปลาจะดิ้นได้ จะดิ้นแรง ก็คือดิ้นแรง อันนี้จะลดได้ 10% เดี๋ยวผมเทียบให้ดู ถ้าเรายิ่งมีค่า Resilience เยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีกับเรา แล้วก็มีโอกาสที่จะตกได้ปลายากๆเยอะขึ้น ก็บวกตามเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้า Resilience ยิ่งเยอะ ยิ่งดี บางเบ็ด ที่มันติดลบ ยิ่งลบเยอะเนี่ย ปลายิ่งดิ้นแรงมาก มา เรามาต่อกันสำหรับเบ็ดกลางเกม เราพูดเบ็ดต้นเกมกันไปเยอะละ ก็สำหรับเบ็ด magnet ครับ magnet เรา หาจากไหนก็คือ หาจาก เมืองโน้นเลยครับ เทอราพินไอแลนด์นี่ครับ เบ็ดก็จะวางอยู่ตรงช่างต่อเรือเลย ก็คือวางอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยครับ ส่วนเรื่องไอ้ magnet ดียังไง ที่ผมมันก็คือ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไปอะไรยังไงบ้างแต่จากที่ใช้ก็คือ มันเนี่ย <coughs> มีโอกาสที่จะตก ได้ กล่อง ถังปลา กล่องเบ็ดตกปลา เอ้ยกล่องเหยื่อตกปลา ก็คือเนี่ยมันจะตกได้ไวกว่าปลาธรรมดา ซึ่งเอ้าถามว่ามันดียังไง บางทีได้กล่องมาก็ได้ปลากากๆนะแต่ผมจะให้เห็นภาพก็คือเกาะที่เราแนะนำให้ตกก็คือ จะเป็นเกาะ Sunstone นะครับ Sunstone Island มันแตกต่างกับเกาะยังไงก็คือมันเกาะอื่นยังไงถามว่าไอ้ magnet เนี่ย ถ้ามันได้แต่กล่อง ได้แต่ถังปลา ได้แต่กล่องเหยื่อตกปลาเนี่ยมันดียังไง ก็คือมันดีตรงที่ว่า ถ้าเรามาตกถูกที่เนี่ยมันก็จะดีมากเลย อย่างเช่นเกาะซันสโตน ที่ผมขึ้นรูปให้ดู ก็คือมันจะ ตกเอาเป็นง่ายๆว่ามันตกได้แต่ กล่องเหยื่อตกปลาที่มัน แพงที่สุดมันก็ไม่ได้แพงมากมันตกกล่องละ150คอยในเกมก็คือซึ่งถ้าเราตก ไปเรื่อยๆเนี่ยเราชั่วโมงเนี่ยถามว่าเงินมันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะแต่สำหรับช่วงแรกๆอ่ะมันดีมากเลย มันสามารถหาเงินได้ไวมากถ้าเทียบกับเบ็ดอื่น บางคนยังไม่เห็นภาพคือมันเป็นยังไง ตกตรงไหนก็ได้ครับ วางพื้นที่เกาะ ไปอัดไปเลย นี่ กล่องที่เราจะได้กล่องนี้จะเป็น ไอ้ quality bait case ก็คือเป็นกล่อง เหยื่อปลาที่ อาจจะดีสุดตอนนี้ครับ เพราะมันมีอยู่แค่2กล่องของกล่องเหยื่อปลาตอนนี้ มันก็จะขายได้ในราคา เห็นไหมครับตามที่ผมบอกเลย150คอย ถ้าตกได้เยอะๆมันก็ยิ่งดีครับเงินมันก็จะเยอะมาก ต่อชั่วโมง อ่ะ ทีนี้พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเราไปต่อที่เบ็ด Mythical เนี่ยมันดียังไงทั้งที่ ค่า low speed เนี่ยมันก็ 0% แล้วก็ luck หรือโชคเนี่ย 45% control ก็ 0.05 Resilience 0% แล้วก็ น้ำหนักมันเนี่ยรับไป 2,000 โล มันแตกต่างจากเบ็ดทั่วไปยังไงมันก็เหมือนจะไม่ต่างนะครับ แต่มันจะไปต่างตรงนี้ เห็นไหมครับ passive มันจะบอกว่า คือมันมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ปลาน่ะกลายร่าง เป็น rainbow หรือก็คือ mythical นั่นเองครับ ก็คือปลาสายรุ้งนั่นแหละ นี่ครับ เมื่อเทียบกับ น้ำหนักปลา หรือในเวทเดียวกันนะ เป็นปลาประเภทเดียวกันนะตัวเดียวกันนะ ราคาขายจะต่างกัน ซึ่ง <coughs> จากที่ผมลองหารดูเนี่ย คำนวณบวกลบอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะ ต่างกันประมาณ 4.5 เท่า เมื่อเทียบกับตัวธรรมดา กับตัว ไอ้ RGB ของเราเนี่ย เรนโบว์เนี่ย มันก็จะขายได้ราคาดีขึ้น ถ้าเป็นตัวแพงๆเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตัวแพงอย่างปลาหมึก ที่ผมเคยลอง อาจจะ ไม่มีภาพประกอบไม่ เพราะผมขายไปแล้ว ปลาหมึกตัวธรรมดาเนี่ย ในเวทเดียวกันน่ะ จะขายได้ประมาณ 7-8 พัน แต่ถ้าติด mythical เข้าไปเนี่ย มันจะขายได้ประมาณเกือบ 30,000 เลย ที่ผมลองขาย มันจะได้ประมาณ 28,000 ในเวทเดียวกันที่ผมเคยลองเทียบ ครับมันก็จะใช่ครับ มันก็จะเป็นเบ็ดที่ มันหาเงินดีที่สุดในเกม นะตอนนี้แล้ว ณตอนนี้มั้งครับ แต่ วันข้างหน้าต้องดูว่ามันจะมีเบ็ดอะไรมาอีกมั่งส่วนเรื่องการหาเบ็ด mythical เนี่ย ก็คือมันจะมี ลุงคนหนึ่งที่มาขาย นะครับ ให้เราสังเกตข้อความที่มันขึ้นบนหน้าจอ ซึ่งเกาะที่มันจะออกเนี่ย มันก็จะมีเนี่ยตามรายชื่อนี้นะครับ จากที่ผมหาข้อมูล เรื่องจุดหาก็ ดูตามเกาะครับ อย่างเช่นเนี่ยมันขึ้นก็หาตามจุด มันเกิดมูดวูดเราก็มาหามูดวูดครับ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ลุงแกจะมาขาย มันก็ต้องดูด้วยว่าขายด้วยหรือเปล่า ถ้าอย่าง อันเนี้ยมาเกิดมูดบูดมันก็จะจุดมูดบูด แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีขายหรือเปล่าเบ็ดตัวนี้ ถ้าอย่างอันเนี้ยมีขายมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะขึ้นมา แบบนี้ ถ้าบางทีมันก็ไม่มีขายมันก็สุ่มมาครับมีเดี๋ยวจะมีไมดัสบาง ไมดัสบ้าง mythical บ้าง แต่บางทีมันก็จะวางคู่กันเลย2อันนี่ครับ อันนี้คือ จุดสำหรับ หาซื้อเบ็ด mythical ส่วน จุดฟาร์มก็ ผมก็แนะนำเป็น ocean นี่แหละครับ ocean ก็คือมันมีโอกาสที่มันจะ ตก ได้ปลาหายาก ไม่ได้เยอะสุด <laughs> แต่จากที่ลองนี่คือ ได้บ่อยมาก แต่สำหรับจุดที่ผมมาฟาร์มประจำเลยก็ จะเป็นอ่าว แต่ อย่างในไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหมครับในไลฟ์ผมก็จะ ชอบมาฟาร์มอยู่จุดนี้ ผมก็ชอบมาตกอยู่จุดนี้ เป็นจุดที่ว่ามันได้แทบ จุดเนี้ยผมตกได้ ทั้ง ocean แล้วก็ของเกาะนี้เลย ก็คือไหนจะได้ปลา legend ของเกาะนี้อย่างกระเบน mythical ของเกาะนี้ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ปลาหมึกจุดนี้บางทีก็อย่างช่วงนี้มีฮาโลวีนอีเวนต์ก็จะได้มา จุดนี้เหมือนกันได้บ่อยมากแต่จุดนี้เป็นจุดที่ผมแนะนำ ให้มาฟาร์มนี่ครับเกาะนี้เลยมันจะชื่อเกาะนี้ จุดที่ผมฟาร์มก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละครับอยู่ตรงตกตรงไหนก็ได้ครับตามอ่าวอะไรเงี้ยตาม จุดที่มีธงเยอะๆก็ได้ แต่ถ้าอย่างอันนี้ผมไม่ได้เปิดธงมันก็จะไม่มีธงให้เห็น สำหรับใครที่ อยาก เอาเบ็ดไปฟาร์มเงินเนี่ย แบบ OP เลยแบบ โหดๆเลย นี่ครับ Mythical เอาไว้ฟาร์มเงินช่วง late game ได้ดีที่ผมใช้ประจำและใช้บ่อยที่สุด อย่างในไลฟ์เนี่ยผมก็จะใช้เบ็ดเนี่ย ตกประจำ ถ้าน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาดูบ่อย จากที่แนะนำมาเนี่ยอาจจะมี ข้อมูลที่ผิดพลาดบ้างใครที่มีแบบข้อมูลชัวร์ๆหรือถูก หรือแบบว่าเอามาโต้แย้งผมเนี่ยแนะนำติชมกันมาได้ครับ ไม่ว่ากันครับพิมพ์ไว้ในเม้นต์ได้เลยครับ หรืออยากให้ทำคลิปแนะนำ อะไรก็ ในเม้นต์เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ